อันนี้แม่นั่งที่แม่กำลังขูด กราบสบายดีเบิร์ดสู่คู่สู่คนที่เขามาเบิ่งมาชมสองของข้อย สำหรับวันนี้ข้อยก็บ่ได้เข้าป่าหรือว่าเข้าไร่ยังอยู่บ้านนี่แหละ สิมาเฮ็ดอาหารการกิน เพราะว่าเราได้ซี้นสัตว์ป่า
Rồi mi lại.
เราซื้อนำเขาเจ้าสองกิโลกรัม ซี้นหมูป่าที่เขาเจ้าได้ สองกิโลกรัมก็ได้แต่ส่ำนี้แหละ มีแต่เราสิเฮ็ดอาหารเที่ยงกิน ก่อนอื่นหมดนี่เราต้องทำความสะอาดก่อนเนาะเพราะว่า
Quê đông con hồng.
เราไปซื้อนำเขาเจ้านี่เขาเจ้าวางอยู่ผ้าบัดมันค่อนข้างเปื้อนต้องได้ล้างก่อนเนาะ
Wow,
สำหรับเมนูที่เราจะเฮ็ด ตอนเที่ยงวันนี้ก็มีสองเมนู เมนูที่หนึ่งนี่แม่นเราเฮ็ด ลาบ แล้วก็เมนูที่สองนี่แม่นเฮ็ดต้ม โอ้ ผักเผาซะ เขาคายนี่เขาคายครบเลย เขาคายเป็นพูด มีกระดูกมีหนังมีซีน แล้วก็มีตับพร้อมเขาให้ ซื้อแต่ซีนก็บ่ได้ต้อง ซื้อเทิงกระดูกเทิงหนัง นี่ เห็ดแกงเอาตัวนี้ ตัวนี้เห็ดลาบ อันนี้อีก เห็ดลาบ อันนี้แม่นั่งที่แม่กำลังขูด เราต้มอันนี้เนี่ยแม่นหม้อเราต้มสำหรับ ซีนที่เราเอาไปพักเฮ็ดลาบ ส่วนแกงนี่จะน้อยอีก ต้มหม้อที่สอง อันนี้นี่เราต้มสุกแล้ว ซีนที่เราจะพักลาบ ส่วนกระดูกแล้วก็ซีนอันนี้เราต้มเฮ็ดแกงเอา ต้มต่อใส่หม้อนี้
Rau của
ใส่เหล็กก่อน พอใส่เหล็กนี่มันเปื้อนไว้ หม้อ ใส่เหล็กอันนี้ไว้มันบัง ควันไฟ ต้มตัวนี้แหละครับตัวนี้ ผักลาบเลย ดนๆเทื่อนึงได้กินซีนสัตว์ป่า อันนี้ก็ ขอซื้อน้ำเขาถ้าว่า บ่ซื้อนี่บ่ได้กินแน่นอนเฮานี่ คนบ่ค่อยเป็นออกหากิน ส่วนน้ำแกงนี่แม่นแม่เป็นผู้เฮ็ดน้ำแกงหรือว่าต้ม ให้แม่จัดการเลย อาหารวันนี้ก็ค่อนข้างหลาย เฮาเฮ็ดเพื่อให้น้องๆนัก YouTube ที่ว่าจะมายามอยู่บ้านเฮา แต่ว่าบางกี้นี่เฮาไปโทรให้เขาเจ้า เขาว่าบ่มาอีก เขามาฮอดบ้านห้วยไร่เขาบ่มาฮอดบ้านเฮา เฮาคิดว่าสิต้อนรับเขาเจ้า แต่ว่าเขามาบ่ฮอดบ้านเฮาก็บ่เป็นหยัง บ่นอนบ่อนอยู่แม่ก็เกียมไว้เรียบร้อย คิดว่าเขามา ไผมาฮอดบ้านเฮาก็ มีหยังก็กินบ่มีก็อดเอา อันนี้ก็ญ้อน หมู่บ้านบ้านเฮาเขาได้สัตว์ป่าเฮาจึงขอซื้อนำเขาเจ้า คิดว่าสิต้อนรับ น้องๆหั้นแหละ ผู้มายามเฮือนเฮา เขาบ่มาเฮากินเอง ซีนส่ำนี้นี่ถ้าว่าเราเทียบกับหนูกับกระรอกนี่น่าจะได้ประมาณ สองโตสามโตแล้วได้ ซีนอันนี้นี่เราแบ่งไว้ตอนแลงอีกเพราะว่ามันหลายเนาะ เรากินตอนเที่ยงวันนี้ก็แม้แต่ สองคนสามคนเนาะสามคน ปะไว้ ตอนแลงอีกเนาะ เพราะว่าพ่อก็ไปนำเบายืงไปกินข้าวอยู่ไร่ เบายืงก็ซื้อซีนโลนึงคือกัน ส่วนน้องแยกก็บ่อยู่เฮือนแม้แต่เราสามคน อันนี้ปะไว้ตอนแลงเรา มาปรุงอันนี้ กินสำหรับเรากินนั่นแหละตอนเที่ยง ซอยข่า บางคนเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยนี่บ่ใส่ข่า แต่ว่าสูตรของเราอยู่ชนบทนี่ใส่ข่าตลอด ข่านี่หอมขนาดเลยกลิ่นของมัน
Thì em là xanh cả lao cáiน่ะดาวคัก
อันนี้น้ำที่เรากอยเกลือกับแป้งนัวอยู่นี่ เทใส่เลย ข้าวคั่ว อืมใส่เบิดเลย อันนี้มักเผ็ด มักเผ็ดนี่ใส่บ่เบิด ย้านว่ากินบ่ได้ อ่า ของปรุง ข่า ผักเทียม หอมจีนหอมบัว ส่วนหอมมนนี่จะน้อยเราใส่น้ำลัง
Nó nơi về nó về mà nào thì lấy
โอ้มักนาวเนาะ
là
เอ้ยมักนาวลืม ซอยไว้เรียบร้อยนี่ คิดว่าสิได้กินข้าวนำกันกับ อัน YouTuber เมืองท่าแตง แต่ไปมาเขาเจ้าบ่มาซ้ำ เขาเจ้ามาสามคน เขาถ่ายคลิปอยู่บ้านห้วยไร่เขาบ่มาบ้านเฮา เขาว่ารถเพมาบ่ได้ ก็บ่เป็นหยัง ใส่เลยหอมมน เรียบร้อย สำหรับลาบ แบ่งไว้ให้น้องแยก น้องแยก ยังบ่ทันมา อยู่นี่พวกเราสามคน ส่วนให้พ่อนี่บ่ต้องแบ่งก็ได้เพราะว่าพ่อก็ไปกินน้ำเบายืง อาหารตอนแลงจึงค่อยมากินนำพวกเฮา นี่ อันนี้พวกเฮา ต้มกระดูก จงไว้ให้น้องแยกอีกในหม้อนะ สำนี้แหละเฮาเฮ็ดสำสามคนกิน ซีนอีหยังเฮาก็หักออกครึ่งหนึงเพราะว่า อัน นัก YouTuber ที่ว่าสิมายามเขาบ่มาก็เลยหักออกเนาะถ้าเขามานี่เฮ็ดเบิดเลย น้องแยกนี่ ข้อยบอกให้ เราไปเอางูเขาได้งูอยู่ในป่าแต่ว่า เจ้าของแฮวหั้นเพิ่นบ่บ่จับบ่บายงูเนาะแล้วก็บ่กิน ก็เลยเพิ่นบอกให้ญาติพี่น้องของเพิ่นไปเอาเนาะ ไผกินก็ไปเอาเนาะเอามากิน ก็บ่แม่นสิกินอยู่ในบ้านกินอยู่ นอกบ้านเนาะ เช่นว่าเราเฮ็ดกินตามห้องตามห้วยเนาะใกล้ๆบ้าน ส่วนหลายอยู่บ้านเรานี่ประเภทงูนี่เขาบ่ค่อยได้เอามากินในบ้านในเรือนเนาะ บ่ว่างูชนิดใดก็ตามกินแต่ในป่าเบิดเนาะ แบบว่าเขาคลำ ตามประเพณีบ้านเราเนาะ สัตว์แนวอื่นนี่สามารถ เอาไปกินได้แต่ว่างูนี่บ่ได้แน่นอน
แต่ละอีกหลัดออก
แต่ว่าช่วงหน้าฝนนี้ก็ค่อนข้างลำบากถ้าว่าเราเฮ็ดกินในป่าเนาะ แต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ เพราะว่าสัตว์ชนิดนั้นนี่เขาห้ามบ่ให้เอาไปกินในบ้าน
Trong Tết là xả cho
บรรยากาศในเรือนครัวค่อนข้างมืดเนาะเพราะว่าช่วงหน้าฝน บรรยากาศข้างนอกก็มืดครึ้ม เอาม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 ากินข้าวเที่ยงนำกัน กินสามคน
Tao.
ปะใกล้ๆหน้าแม่เพราะว่า เอฟ ซี ก็หลายคนว่า เป็นหยังเฮาคือปะอันนั้น ถ้วย อาหารการกินให้พ่อกับแม่นี่ไกล ปะไกลๆ เอา กิน อันนี้แม่นข้าวเจ้า ข้าวเจ้ามื้อวานนี้ เรากินบ่เบิด แต่ว่าก็มันบ่ได้บูดเด้ข้าวเจ้า ยกกระดูกก่อน อยู่บ้านเฮานี่เขาขาย ชิ้นสัตว์ป่านี่โลหนึ่งหกสิบพัน บางคนก็ขาย ห้าสิบ ต่ำสุดนี่ห้าสิบแหละเขาขาย บางคนขายฮอดแปดสิบ แต่ว่าอยู่ในตลาดนี่แสนปลายพุ่นเด้โลหนึ่ง ซีนยังบ่ทันเข้าตลาดบ่แพงปานใดถ้าว่ามันได้เข้าตลาดนี่แพง
Cả cả
ผักที่เรากับมันแต่มักแตงช่วงนี้ มีผักแนวอื่น
คือจ้าเนาะจ้าไป มาใครคนจำมันนะ
เต็มปากเต็มคำเลยล่ะ กินน้ำในกระจกเลยบ่ต้องใส่จอก เวลากินบ่ต้องอมปากกระจกหรือว่าปากกระตุก เพราะว่าอยู่ในครอบครัวเราหลายคน ส่วนหลายเรากินน้ำนี่เราบ่ได้อมเดะทุกครั้ง
Ông
อิ่ม กินข้าวตอนเที่ยงวันนี้
hai hai.
ตอนแลงก็ยังได้กินอีกสิอันนี้ กินประหยัดนี่แหละ เอาสำหรับคลิปนี้พวกเราก็สิจบลงอยู่นี่ก่อน
บางบัวนกมาตั้งดา
แล้วก็ไผที่เข้ามาเบิ่งมาชมตั้งแต่ต้นจนจบก็ต้องขอขอบอกขอบใจเนาะ
ไป ตั้ง
ถ้าบ่อยากพลาดผลงานการเคลื่อนไหวของครอบครัวเราก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ และอยากอวยชัยให้พรให้ เอฟ ซี เบิดทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน เฮ็ดอิหยังอิหยังก็ขอให้เจริญก้าวหน้าเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการ จะได้ก็ขอขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย พ้อกันในคลิปต่อไป